สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงนันทร ชูเกษมรัตน์ เป็นสูตินรีแพทย์ เฉพาะทางด้านมะเร็งนารีเวช ประจำโรงพยาบาลกลางสังกัดสำนักการแพทย์ค่ะ ตัวมะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งที่พบได้บ่อยเป็นอันดับห้าในผู้หญิงไทยนะคะ รองจากมะเร็งเต้านม มะเร็งตับ มะเร็งลำไส้ และก็มะเร็งปอดค่ะ ซึ่งจัดเป็นมะเร็งที่พบได้บ่อยที่สุดในอวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิงนะคะ และเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตลำดับต้นๆของผู้หญิงทั่วโลกเลยค่ะ เอ่อ ช่วงอายุที่พบได้บ่อยเนี่ย พบได้ในอายุ สามสิบถึงหกสิบ ปีค่ะ ปากมดลูกคืออะไรนะคะ ปากมดลูกคือส่วนของอวัยวะสืบพันธุ์สตรีที่ต่อจากมดลูกในช่องท้องนะคะ โผล่ยื่นออกมาในช่องคลอดค่ะ กว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของมะเร็งปากมดลูกเกิดจากการติดเชื้อ Human Papilloma Virus หรือเชื้อ เอช พี วี ในช่วงชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ อาจจะเคยได้รับเชื้อนี้ แต่ร่างกายสามารถกำจัดเชื้อไปได้ค่ะ แต่ก็จะมีบางส่วนนะคะ ที่ไม่สามารถกำจัดเชื้อได้ ทำให้เยื่อบุปากมดลูกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงผิดปกติ กลายเป็นรอยโรคก่อนมะเร็ง และกลายเป็นมะเร็งปากมดลูกในที่สุดค่ะ วิธีการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะ โชคดีที่ในปัจจุบันเรารู้สาเหตุของมะเร็งปากมดลูก และมีการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกที่มีความไวในการตรวจหาความผิดปกติ ตั้งแต่ระยะก่อนมะเร็งอย่างชัดเจน ทำให้โอกาสในการรักษาหายสูงมากขึ้นค่ะ การตรวจหลักๆมีด้วยกันสองวิธี คือ หนึ่ง การตรวจแบบเซลล์วิทยา หรือที่เรียกว่าการตรวจแบบสเมียร์ สอง การตรวจหาเชื้อ เอช พี วี ซึ่งในปัจจุบันถือเป็นการตรวจที่เป็นมาตรฐาน และมีความไวในการตรวจหามะเร็งปากมดลูกที่สูงมากค่ะ วิธีการตรวจเมื่อผู้ป่วยมาพบแพทย์ แพทย์จะใช้เครื่องมือสอดผ่านในช่องคลอด จากนั้นจะทำการป้ายเซลล์ที่เยื่อบุปากมดลูก ส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการค่ะ ในประเทศไทยแนะนำให้เริ่มตรวจที่อายุ ยี่สิบห้า ปีในคนที่เคยมีเพศสัมพันธ์แล้ว หรือเริ่มตรวจที่ สามสิบ ปีสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์นะคะ ถ้าผลตรวจปกติ ผู้ที่ตรวจด้วยเซลล์วิทยาจะแนะนำให้ตรวจซ้ำที่ สองถึงสาม ปีค่ะ ส่วนผู้ที่ตรวจด้วยการหาเชื้อ เอช พี วี ให้แนะนำตรวจซ้ำที่ ห้า ปีค่ะ เพราะโอกาสพบรอยโรคก่อนมะเร็ง หรือมะเร็งปากมดลูกน้อยมากๆค่ะ ถ้าเกิดว่าตรวจใน ห้า ปีแล้วไม่เจอเชื้อ เอช พี วี นะคะ แต่อาจจะตรวจถี่กว่านี้ในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือตามคำแนะนำของแพทย์ค่ะ อย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดว่าคนไข้มีอาการเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอด ตกขาวผิดปกติหรือปวดท้องบ่อยๆ ควรเข้ามาพบแพทย์เพื่อตรวจทำการวินิจฉัยก่อนนะคะ แต่สำหรับคนที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปี คนที่เคยตัดมดลูกออกไปแล้ว อาจจะไม่จำเป็นต้องตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกซ้ำ ถ้าไม่เคยมีผลตรวจผิดปกติมาก่อนค่ะ การเตรียมตัวก่อนเข้ารับการตรวจ ให้หลีกเลี่ยงการตรวจในช่วงที่มีประจำเดือน งดการสวนล้างช่องคลอด การเหน็บยา การมีเพศสัมพันธ์ ก่อนเข้ารับการตรวจประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงค่ะ จริงๆแล้วการป้องกันมะเร็งปากมดลูกมีอยู่ด้วยกันถึง สาม ระดับนะคะ คือ หนึ่ง การป้องกันมะเร็งปากมดลูกแบบปฐมภูมิ เป็นการฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อ เอช พี วี ซึ่งมะเร็งปากมดลูกเป็นมะเร็งไม่กี่ชนิดที่มีวัคซีนป้องกันการติดเชื้อหรือว่าป้องกันโรคอย่างชัดเจนค่ะ ในปัจจุบันสามารถเริ่มฉีดได้ที่ เก้าถึงสี่สิบห้า ปีค่ะ รวมทั้งป้องกันปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ เช่น หลีกเลี่ยงการมีคู่นอนหลายคน การใช้ถุงยางอนามัยเพื่อป้องกันการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ และงดการสูบบุหรี่ค่ะ การป้องกันระดับที่สอง การป้องกันมะเร็งปากมดลูกแบบทุติยภูมิค่ะ คือการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเป็นประจำ เพื่อตรวจหารอยโรคได้ตั้งแต่ระยะแรกๆนะคะ การป้องกันมะเร็งปากมดลูกแบบตติยภูมิแบบที่สามนะคะ คือการเข้ารับการรักษาและติดตามเมื่อพบความผิดปกติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจจะตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก หรือมีคำถามจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคทางนรีเวช สามารถมาติดต่อสอบถามได้ที่แผนกนรีเวชกรรมชั้นสาม โรงพยาบาลกลางนะคะ